จากสถานการณ์การระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 ส่งผลให้ทุกภาคส่วนต้องร่วมมือกันหาแนวทางปฏิบัติ ปรับปรุงและรับมือต่อการระบาดของโรคระลอกใหม่ ในช่วงปี 2564 โรงเรียนบ้านอัยเยอร์เวง มีความตื่นตัวในการปรับปรุงรูปแบบวิธีการจัดการเรียนรู้ และการบริหารจัดการ เพื่อรับมือกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค ซึ่งได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายในโรงเรียน ตั้งแต่ผู้บริหาร คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ผู้ปกครองและคณะกรรมการสถานศึกษา รวมถึงชุมชนข้างเคียง โรงเรียนบ้านอัยเยอร์เวง แบ่งการจัดการเรียนการสอนเป็น 4 ช่วงชั้น ซึ่งแต่ละช่วงชั้นมีการจัดการเรียนการสอนดังนี้ ระดับชั้นอนุบาล ช่วงชั้นที่ 1 และช่วงชั้นที่ 2 จัดการเรียนการสอนแบบ On Hand และ On Demand เป็นหลัก ช่วงชั้นที่ 3 จัดการเรียนการสอนแบบ On Hand On Demand และออนไลน์ คุณครูทุกท่านมีความพยายามในการพัฒนาตนเอง ด้วยการเข้าอบรมเทคนิควิธีการในการทำสื่อการสอน เพื่อให้ทันต่อเหตุการณ์ และปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยได้รับการสนับสนุนจากผู้บริหารเป็นอย่างดี เช่นการอบรมการจัดทำสื่อการสอนโดยใช้โปรแกรม Canva การสร้างสื่อเพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาเพิ่มเติม ผ่านคลิปสั้นๆในแอป TikTok ซึ่งการนำเทคนิควิธีการต่างๆมาใช้กับนักเรียน และการปรับใช้ในกิจกรรมการเรียนการสอน ก็เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้มากที่สุด
ขออาขา มออามา ออาอา
ในการจัดการเรียนการสอนของครู จะมีทีมผู้บริหาร หัวหน้าฝ่ายวิชาการ หัวหน้าช่วงชั้น เข้าร่วมนิเทศการจัดการเรียนการสอนของครู ซึ่งรูปแบบที่ใช้ในการนิเทศคือ นิเทศแบบกัลยาณมิตร สะท้อนคิดสู่การพัฒนาผู้เรียน นั่นคือ การนิเทศอย่างมีความสุข ให้ผู้รับการนิเทศได้สะท้อนคิดว่าวันนี้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนอย่างไร มีความภูมิใจในเรื่องใดบ้าง และเรื่องใดที่ต้องปรับปรุงแก้ไข พร้อมทั้งได้รับคำแนะนำเพิ่มเติมจากผู้นิเทศ เพื่อการพัฒนาและปรับปรุงของผู้รับการนิเทศ ทั้งคณะผู้บริหาร คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนและผู้ปกครองโรงเรียนบ้านอัยเยอร์เวง จะร่วมมือกันก้าวผ่านสถานการณ์ความยากลำบากนี้ไปด้วยกัน ด้วยความร่วมมือร่วมใจ และการไม่หยุดพัฒนาขีดความสามารถในการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียน ต่อสถานการณ์ต่างๆในอนาคตต่อไป